มานะ ขาดหรือยัง ยางยังไม่มี แล้วก็เดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับง่ามหนังสติ๊กนะครับ ก็จะมาให้ความรู้กันเฉยๆนะครับ มาให้ความรู้ว่า ยังไม่ขาดนะ คือผมเห็นเขายิงกันแล้วเขาบอกว่า ไม่ใช่ยางของผมนะ พูดถึงว่าคนที่เล่นหนังสติ๊กอะ เขาบอกว่ายิงไปแค่30-50ลูกยางขาด อะไรเงี้ยผมยังไม่เจอนะ ผมยังไม่เจอจริงๆอะ ยางอะ โอ้เละเทะหมดแล้ว คือผมยังไม่เจอเลยอะฮะ คือถ้าเป็นยางแถมจากง่ามหนังสติ๊กเนี่ย ที่ผมเจอมาก็ยังไม่ถึงนะ ไม่ใช่ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ30ลูกก็ยังไม่ขาดนะ ยางขนาดเป็นยางแถมนะฮะยางแถมที่แบบไม่มีแบรนด์นะแต่ยางนี้มีแบรนด์นะครับผม มีแบรนด์ติดมานะครับ ก็สั่งมาใช้งานนี่แหละแล้วก็มาขายด้วย มันเยอะเกินไปที่จะใช้หมด โอเคใกล้จะหมดแล้วอีกเอ้ยนี่กระเด็นมานี่นะครับ ลูกนี้กระเด็นนะฮะลูกนี้เอาไปใส่ก่อนลูกกระเด็นนะฮะไม่ใช่ลูกล่วงนะฮะ ลูกกระเด็น โห <laughs> อ่ะ เอาพอสนุกสนานแล้วกันเนาะ เหลือเท่านี้นะฮะ ก็ครบหรือเปล่าหรือว่าขาด ไหมกี่ลูกกันแน่ก็ลองนับกันเอาเองแล้วกัน ก็ถ้าคลิปมันยาวเกิน15นาทีขอตัดนะฮะ แต่ถ้ามันไม่ถึง15นาทีก็อ่ะลงเต็มนะฮะ ลงเต็ม โอเค มา เดี๋ยวผมถ่ายดูก่อน ว่ามีร่องรอยขาดหรือเปล่า ยืดให้ดูด้วย เดี๋ยวหนีบไปก่อน ยังไงดีเดี๋ยวมันดีด โอ้ยนั่นไงนั่นไงมัน ลื่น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  หนีบไว้ อ่ะ ยางมันแข็งนะครับขออภัยด้วย นี่ โอเค อันนี้คือยืดให้ดูนะฮะว่ามีขาดไหม นี่นะฮะ ฝั่งนี้ ชัดๆนะครับ100ลูกนะครับเทส100ลูกนะฮะ ฝั่งนี้ ดูงี้ฮะ ไม่มีนะ ไม่มีขาดนะครับฝั่งนี้ แล้วตรงเนี้ย ไล่ไปอันนี้ผมหนีบอยู่นะอันนี้ดึงมานะครับ ไม่ใช่แบบปล่อยหย่อนนะครับดึงนะฮะ นะ ตามนี้ มันจะชอบขาดตรงนี้ถูกไหมฮะ นี่นะครับ จะได้มั่นใจกันยิงไปเลย โอ้ย ปวดแขนเดี๋ยวครับ อ่ะดูตรงใกล้ตรงนี้หน่อยสิ มีรอยขาดมีอะไรไหม มือสั่นนะครับ มีไหม นี่ มีไหม นี่รอยอะไรเนี่ยนี่รอยอะไรดูดิ มีรอยอะไรเนี่ย อ๋อรอยขูดเฉยๆใช่ไหม ไม่ขาดโอเค โอเคครับ100ลูกนะ102ลูกนะครับผมนับมาเดี๋ยวนับอีกทีก็ได้ให้ดูกัน โอเคบอกไว้ก่อนถ้าคลิปมันยาวก็จะตัดนะครับ โอ้โห <laughs> เละเทะครับ เอาใบออกไปก่อน ผมว่าน่าจะมีทะลุหรือเปล่าโอ้โหใช่เลย ทะลุครับ นี่นะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทะลุก็ไม่เป็นไร ผมกลัวอย่างเดียวคือ กางเกงขาด เอ้ย เอารถมาครับ เดี๋ยวขยับรถให้เขาก่อนแล้วกัน จะขยับให้เขาหน่อย ได้ไหมเนี่ย โอเคต่อ โอ้โห เละเทะหมดนะครับ เละเทะ มันจะขาดไหมไม่น่าจะขาดเนาะ กางเกง โอ้โห มันน่าจะ ไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่รอยกระสุนนะ โอเคอะ กางเกงไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อนแล้วกันกางเกง อ่ะ เดี๋ยวมานับนะครับ โอ้โห โอเคครับนับลูกนะฮะ2 4 6นับทีละ2นะฮะ8 10 10 12 14 16 10 18 20 22 24 26 26จะล่วง26 28 30 32 2 34ล่วงไปอันหนึ่งฮะ34 36 36 38 40 42เดี๋ยวเอานอกก่อน44โอ้โหเละเทะครับ44แล้วเนาะ44 40 48 50 52 54 56 58 60 62 6 6 6 6 6 4 64 66 68 70 72 7 7 7 4 7 7 4 7 6 7 8 80 82 84 86 88 90 92 94 96 98 98แล้วนะครับ ยังมีด้านนอกอีกนะ98นะ100 102นะครับ โอเคนะครับ ลูกครบนะครับ102ลูกนะครับ มา ต่อเนื่องครับ ไม่เอาไอ้ละ ไม่เอา ไม่เอา เอาแต่ผ้าแล้วกันนะ ไม่เอา เดี๋ยววางก่อนแป๊บ วางไว้ด้านล่างนี่แล้วกัน เดี๋ยวติดอะไรแล้วเนี่ย ปั้นก่อนปั้นก่อน ปั้นมาใกล้ๆ เดี๋ยวยิงตรงกลางนี่นะครับ ยิงตรงนี้นะ เพราะว่า ลูกมันไม่ ไปไหนไกล ยิงนี้นะ ให้เห็นผ้าจะได้รู้นะฮะ จะได้ไปพลาดโอเค ต่อ ถ้าคลิปมันยาวตัดนะครับผมบอกก่อนนะครับ โอเค ถ่ายให้ดูแล้วเนาะ เดี๋ยวผมดูด้วยตาเปล่าแบบละเอียดก่อนว่าขาดหรือเปล่า ยังไม่มี เนี่ยยืดให้ดูอย่างเงี้ย ไม่มีนะ ไม่มีก็ถ้ามันขาดก็ขาดใส่หน้าผมละ ถ้ามันขาดก็ขาด โอเคครับต่อนะครับ นับเอาเองเนาะ ไป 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 ลูกกระทบกันมันจะ ผ้าไม่น่าจะขาดอะ ถึงขาดก็ไม่เป็นไรแล้วกัน ปวดแขนแล้วครับ ยืดเยอะเกิน คือ ไม่มัน ไปเรื่อยครับมันเรื่อยๆเดี๋ยวดูรถอีกทีก่อนเดี๋ยวรถมา จะได้หลบให้เขา อะไรแล้วนะ ผมห่วงอย่างเดียวผ้าขาด ห่วงอย่างเดียว เพราะว่ายิงใกล้มันยิงใกล้เกินอ่ะ มันยิงใกล้ระยะแค่ เมตรเดียวเองนะครับ จากตัวง่ามหนังสติ๊กไปถึงเป้าอ่ะ มันใกล้กัน ก็นับเอาเองแล้วกันนะครับ ไม่ได้มียิงลมแน่นอนนะครับ ไม่ได้มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ ยิงแบบไม่มีลูกอ่ะคือลูกทุกลูกเนี่ยกระทบเป้าหมดนะครับ ดูในคลิปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นไง แต่ก็เดี๋ยวผมนับให้ ฟังอีกทีก็ได้ ก็ถ้าใครชอบให้ผมทดสอบแบบนี้ก็ ช่วยกันกดไลค์ ให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมาทดลองให้ชมกันเรื่อยๆ ก็ผมมีหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ 0.5 มาถึง 0 มาถึง 1 มิลนะครับ ยางนะ ความหนา เอ้ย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 ลูก ไปแล้ว ไปแล้ว นี่เจอแล้ว ลูกมันกระเด้ง โอเค เอ้ย หายหรือเปล่า ยัง โอเค เก็บนะครับ ยิงไปแล้วลูกเนี้ย มันกระเด้ง เริ่มล้าแล้วครับ มันปวดแขน ขาดก็ขาดนะครับ ขาดก็ต้องขาดคามือ หรือว่า แบบฉีกอะถ้ายางฉีกอะไรพวกเนี้ย โอ้ย สูงเกินไปป่ะ